เอาเลยแม่
โอ้ยมือกล้องกันดิ เอ๊ะค่ะค่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มาหิกมาหอนอีกแล้ว
มีแต่ไห้
พูด นี่แต่หาย แต่เสียงหาย กินนมบ่อิ่มหรือว่าได้ใดก็ยังบ่ฮู้
มันเป็นยังอีเลยล่ะ
น่ะ มึงถามดูมันเป็นหยัง
สบายดีป้าลุง
สวัสดี FC ฝั่งไทยเด้อฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
สบายดีบ่สุพล
ย่างมาว่า
บ่สิมาเขา
มาหายแงะแงะแงะอยู่นี่น่ะ มาหิกมาหอนนี่แหละพี่น้อง
แม่
ให้เป็นมือกล้องนะ
แม่
สบายดีได้ไหม
สบายดีป้าลุงน้องคิดเป็นมือกล้องให้สาวบัวไล
มาเป็นมือกล้องให้
ยังมาไหล
แคนมันคืออะไร
น่ะมันสีใหญ่ มันสีอ้วนขึ้น มาหิกมาหอนพี่น้องหายแว่แว่อยู่
แม่มือใหม่บ่จักแนวเฮ็ด
เมื่อวานนี่ก็มากะว่าถ้าได้เปลี่ยนเสือมา หายว่าอันสวยหนาอะไรเนี่ย รับแล้ว รับแล้ว
ยังหาวอยู่ อยากนอน
อยากนอนหักล่างเอานอนภาวะหายจะสิเป็นอื่นพี่น้อง โหดโพ
โพดโพ
ล่างกับล่างกัน
มีพายุ อยู่กับชาวขีด
มาตาเพิ่นก็ไปแล่นตลาด แย่เฒ่าเพิ่นก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฒ่าเลย จักเพิ่นสิเอาได้ได้น้อยๆซะ
ไปหาไม่ต้องมุกเขาให้
สิไปหาใบตองมามุกเขาให้หลานบาดนี้ ได้หลานหายกระดอกกระเดี่ยหย่ำเข่ามุก รับแล้วเนี่ย
ยัง
สิได้สิกในหอนกันจะรับกูบ่จัก
สิรับแล้ว
สิรับแล้ว
อ้าปากกองป่อง ยัง
อีลอย
มืนตา
อีลอยหมักนั่นนี่บ่ลูก หึ หมักหิกหมักหอนได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ยืงท้องดอก เมื่อคืนนี้เพิ่นยืงท้องมื้อนี้เพิ่นเศร้าเลย แต่เพิ่นแอบ ลัง แม่เพิ่นอยู่อันกับสาวขีด ยายเฒ่าเพิ่นก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เฒ่าเลย จักเพิ่นสิจับแนวใดเพิ่นวะ
แม่มือใหม่บ่ฮู้เรื่อง
แม่มือใหม่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอะไรเลยบ่ลูก หึ
มือใหม่บ่จักแน่นวะบ่
บ่จักแน่อยู่บ่ลูก
หมอที่ถูกเป็นเรื่องใครได้
เยอะแต่อันนั้นอันนี้ อันนี้บ่เห็นหุ่งเฮาบ่จักแนวเฮ็ด
เอ้ย เหยาะบ่เห็นหุ่งเห็นเฮือง บ่ลูก บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองเลยบ่ลูก
เหยาะเห็นหุ่งยังว่าสิเหยาะใส่อันนั้นอันนี้ให้มันเบิ่ง
เมื่อวานนี่ไปอันลกกล้า เพราะว่าตากฝนหนักหัวถึกๆอยู่นี่ เออ ฝนตกแล้วมันหนักหัวหนักเบิด
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปหาลุงบอยซ้ำ นางอำเพิ่นไปเลยเด้ นางอำ
ใส่ว่ายายไปหาใบตองมามุง
โอ้ย ขี่กระดาษว่าอะไรเนี่ย
ยายไปอันหาใบตองให้หยำเขาถ่าซะ
แนมเบิ่ง
อีหยังลูก
ยายอยู่
อีหยัง อีหยังลูกล่ะ
ลูกนอนตลาดอีก
อีหยังลูกล่ะ โอ้ย ลม เอ้ย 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 อ่ะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย เออ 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 เด้อ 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 บัดสิไห้ในแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ย อะเด้อ เด้อ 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 อะเด้อ เด้อ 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 เด้อ
แม่ก็บ่จักแนวเฮ็ดเนาะ
อะเด้อ เด้อ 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 อะเด้อ
กูบอกว่าปิดกู
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นมให้กินก็บ่กิน
นมแม่กะคันได้ล้างแล้วกะฮ้องบ่กินฮอดนม บ่อีหลอย อะเด้อ เด้อ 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 อะเด้อ เด้อ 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 โอ้ เด้อ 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 โอ้ เอาไปนอนกะย่านลัง เฮ็ดได้ซะ อะเด้อ เด้อ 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 อะเด้อ เด้อ เด้อ
ถ่ายบ่
เด้อ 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 อะเด้อ เด้อ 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 เด้อ
พี่น้อง
โอ้ย เด้อ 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 เด้อ
เอ้ย
เด้อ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 เอาเด้อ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  นั่งอยากนอนบ่หรือว่าใดๆ โอ้ยลูกกู โอ้โดยโดย พักไว้สักก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วก็บาป
ไห้หากะเซา
ไห้หากะเซา ไกวบัดนี้ไกวเป็นไกว ไกวอย่างไกวเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็ว่ามันไห้เรื่องมันมีกระป๋องเขา
ไห้นั่น
ไห้เรื่องคนนี้เนาะ
ยังบ่ได้ซักแว่น
ไห้บ่ได้มื่นหูมื่นตา ไห้พิลึกพิโล
ได้หากบ่ได้ซักแว่น
จะตายกูยังไห้
ไห้เละไห้กำไห้กั้นพี่น้อง แม่ใหญ่ว่าเราไห้ ไห้จนจะตายเราอะ เราเลี้ยงลูกมา 12 13 คน เราบ่ไห้ปานนี้แล้ว
ไห้จะเอื้อยไปนุ่มแล้วก็เซา เอาพอไห้บ่คือดม
ไห้บ่กินนม เอาอันให้กินนมแม่ก็บ่กิน ลัง
ตื่นมานี่ก็ป้อนข้าว ป้อนข้าว เอาใส่นมแล้วก็นอน ทีเนี้ย เรื่องนี้คือเรียกเขาก็ เออ คือ
แม่ยายเราจบ
โอ้ย ถ้าบ่มีไผเอาให้ดอกก็คือ
ยายเราเอาผู้เดียวเรา
ถึง 12 คนบ่
เราบ่เคยเห็นมันนี่จักเทื่อเราอะ
อ๋อ เคยเห็น เคยเห็น
บ่เห็นหุ่งนี่จักสิแนวใดอีกพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นหุ่งนี่
จะในยำไปยำมาคืนกินเบิด แม่ยำ
กินน้ำเบิด
แม่ยำเขา
กูก็บ่เว้า เฮ็ดไปเบิด ยำใส่โอ้ไว้ เดี๋ยวไปหาใบตองมาหมกโลด
ว่าตะกี้มันเลี้ยงง่ายเด้
ยำใส่โอ้
เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเด้
เลี้ยงแต่เขา มันคือเลี้ยงยากเลี้ยงนี้
ปากสุดเลย
โอ้ มาไปกลาง โอ้ อยู่ต้นก็เอาลงกลาง ให้แต่ก็อยู่มากลาง เนาะ แต่มันเนาะ มาก็เอา วาง เนาะ ยังไง
ว่าอะไรมีเสียงไห้หอบมาก เลยยายไห้
ไห้
เสียงยายไห้
ไห้จนว่า ได้กำเขา
เป็นตัวอย่างเนาะ
เนาะ แม่ใหญ่อะ ให้แม่ใหญ่เอา แม่ใหญ่ก็บ่เอาแล้ว แม่ใหญ่เอาบ่ได้ มีแต่แม่มีแค่เนาะ
แม่ก็บ่จักไรนี่
แม่ก็บ่จักไรเหตุ
ก็คือของเราคือปอกมันคือนี่ค่ะ
ตั้งแต่อีทีและโต๊ะเพื่อนว่าตกลงเนี่ยป้า ออดเอ็กแรกเลย
เออ ติ้วอุ้มเลย
ยำเขาให้คนนอน
ยังไม่ได้รับ อาทิตย์ไปแล้ว
เก้า
แบบเอ๊ะเอ๊ะเขาอะ ว่าอยู่ผู้เดียวได้บัดนี้
เอ๊ะเอ๊ะคนเมื่อย
เอ๊ะเอ๊ะเพิ่นว่า
คนเมื่อยให้คนก็เอ๊ะเอ๊ะยังไงแล้ว
มันยังทันได้นอนไหน
กูบ่เคยเห็นรถไง คำเดียวนะคำคือยังไง มันยังไม่
โอ้ยสองคำโลดนี่โอ้ย อ่ะแปลกอ่ะแตก
ได้คำหนึ่งกับมกก้อนเลยทำไม
จะได้หักแตกหักแตกแล้วเบิดเหนียวโอ้ย เหนียวเบิดคอเหนียวเอ้ย
10แล้ว
เพื่อสิกลืนกินน้ำหมด
ยำคำหนึ่งมันก็เรียกว่าสิกินหมดกิน
กินแล้วมั้ง
ยังมันผัด